สวัสดีนะครับเพื่อนๆทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปนะครับใน อี พี สาม นะครับนี่ก็เป็น อี พี ที่สี่ นะครับ อี พี ที่สี่ นี้ผมจะสอนเรื่องของการติดตั้งนะครับตัวของ Streaming Click to Win นะครับซึ่งตัวนี้แตกต่างยังไงกับตัว Streaming ทั่วไปก็คือว่าตัวนี้นะครับมันจะทำงานเหมือนกับ Streaming เลยเหมือนทุกอย่างเลยนะครับเพียงแต่แตกต่างกันนิดเดียวนะครับก็คือมันใช้เงินปลอมแต่เทรดในสนามจริงนะครับวันนี้นะครับตลาดหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยปิดนะครับเพราะว่าตรงกับวันหยุดนักขัตฤกษ์นะครับดังนั้นเนี่ยผมอาจจะซื้อให้ดูไม่ได้แต่สามารถสอนวิธีการใช้ Streaming Click to Win ตัวนี้ได้นะครับเขาจะให้เราทดลองใช้ฟรีนะครับแค่ระยะเวลา สามสิบ วันเท่านั้นเองนะครับเมื่อติดตั้งแล้วเรามีโอกาสเล่นได้แค่ สามสิบ วันหลังจาก สามสิบ วันเราต้องซื้อนะครับถ้าเราไม่ซื้อเนี่ยเราก็จะไม่สามารถเล่นได้นั่นเองนะครับ <coughs> มาไปดูกันเลยนะครับเข้ามาสู่หน้าแรกนะครับก็จะเป็นหน้าตาประมาณนี้เลยนะครับต้องเป็นแนวตั้งซะแล้วล่ะนะครับเป็นแนวนอนไม่ได้แล้วนะครับนะครับเริ่มต้นเลยนะครับเราไม่ต้องใส่ username และ password เพราะเราไม่ได้สมัครอะไรทั้งสิ้นนะครับดังนั้นให้เราล็อกอินกับ Facebook กับ Google นะครับ Google นี่คือ Gmail นะฮะแล้วก็ ไลน์ นะครับให้เราเลือกเลยครับว่าเราจะล็อกอินด้วยอะไรความหมายของผมนะครับก็คืออย่างนี้นะครับความหมายของผมเนี่ยถ้าคุณมีนะครับถ้าคุณมี Facebook คุณจะได้เงินมาทดลองเทรดห้าล้านถ้าคุณมี Gmail คุณจะได้เงินมาทดลองเทรดห้าล้านถ้าคุณมี ไลน์ ในเครื่องนี้ด้วยคุณจะได้เงินเทรดอีกห้าล้านเบ็ดเสร็จแล้วนะครับสิบห้าล้านถ้าคุณมีทั้งสามอย่างคุณสามารถล็อกอินพร้อมๆกันทั้งสามอย่างได้เลยนะครับในที่นี้เดี๋ยวผมจะล็อกอินด้วย ไลน์ ก่อนนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนสีสักหน่อยหนึ่งนะผมจะล็อกอินด้วยตัวนี้ก่อนนะครับ ไลน์ นะครับไปเลยเริ่มต้นไม่มีอะไรครับง่ายๆครับเราก็กดตกลงครับ Error ทำไม Error ล่ะนะครับตกลงอ้าว Error นะครับเดี๋ยวลองดูใหม่นะครับถ้าล็อกไลน์ไม่ได้คือมันอาจจะเกิดปัญหาว่าผมอาจจะเคยล็อกอินไปแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจเพราะว่าคือผมเคยมาทดลองเล่นดูนะครับก็มี Gmail เยอะแยะเลยเดี๋ยวลอง Gmail ตัวไหนดีนะครับเอาละตัวนี้เลยทดลองนะครับตัวนี้ Gmail ใหม่เลยนะครับของ Trading Stock Thailand นะครับแล้วเรากดตกลงตรงนี้นะครับกดตกลงแบบนี้นะครับตรงนี้เลยนะครับกดตรงนี้ให้เรียบร้อยแล้วค่อยมากดตรงนี้ครับนี่เอาละนะครับไปกันเลย นะครับ เมื่อเข้ามาแล้วหน้าตา Click to Win จะเป็นแบบนี้นะครับ กดปิดตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อนี่นะครับอ่าแล้วกดอนุญาตครับปั๊บเรียบร้อยครับ หน้าตาของ Click to Win จะเหมือนกับหน้าตาของ Streaming ทุกอย่างเลยนะครับ ไม่มีอะไรแตกต่างกันเลย เหมือนกันเลยเป๊ะเลยนะครับนะครับคำสั่งหลักๆนะครับ เรามาดูตัวบนกันเลย ผมจะสอนการดูก่อนนะครับคร่าวๆนะครับ นี่ครับ sum นะครับ sum ตัวนี้นะครับเขาไว้ใช้ดูในเรื่องของนี่ครับ ราคาตลาดครับในวันนี้ว่าสมมุติว่าครับสมมุติสมมุติว่าวันนี้ตลาดมันเปิดนะครับวันนี้มันปิดเฉยๆครับนะครับ นี่ราคาตลาดครับว่าราคาเซ็ตวันนี้นะครับ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบสี่ จุดนั่นคือราคาของเมื่อวานนะครับ เพราะว่ามันจะแจ้งเป็น real time นะครับ ถ้าวันนี้มันเปิดมันจะวิ่งตึ๊กตึ๊กมันก็จะวิ่งตัวเลขขึ้นตัวเลขลงนะครับ เราสามารถดูตรงนี้ได้นะครับ มี ที เอฟ เอ ด้วยแต่เราไม่ได้เล่นนะครับ ก็จะไม่สอนนะครับ ในตัวนี้บอกอะไรบ้าง มันก็จะบอกเซตห้าสิบเซตร้อยนะครับ นี่ก็จะมีอยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ มีเซตห้าสิบเซตร้อยแต่ว่านะครับผมไม่แนะนำให้เล่นเพราะพวกนี้มันมีความเสี่ยง คือเอาคุณเอาแค่เซตตรงนี้ให้รอดก่อนนะครับ เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยเวลาคุณเล่นหลายอย่าง คุณอยากรู้และรู้ไม่แตกฉานเนี่ย ปรากฏว่าคุณเล่นไปเนี่ยเงินคุณอาจจะเสียหายได้นะครับ ต่อมาครับคำสั่งที่สองครับ watch นะครับ watch นี่คืออะไร ไปกดดูกันเลยครับ นี่ครับ watch ตัวนี้นะครับก็คือคุณมีความสนใจในหุ้นตัวไหนเป็นพิเศษนะครับ คุณก็ทำการกดคำว่า edit ตรงนี้ลงไปนะครับ edit ตรงนี้นะฮะนะครับ กดเลยครับ อย่างสมมุติว่าผมสนใจนะครับ เขาก็จะโชว์มาว่า add done นะครับ add done นะครับ add done นี่แปลว่านะครับ เพิ่มหุ้นที่คุณสนใจเป็นพิเศษเข้ามาใน list ของคุณนั่นเองนะครับ เราสามารถเก็บไว้เท่าไหร่ก็ได้ อย่างยกตัวอย่างผมเพิ่มเลยนะครับสมมุติว่าผมสนใจผมขอยกตัวอย่างเป็นหุ้นตัวนี้เลยนะครับนะ บี อี เอ็ม นะครับ มันก็จะเก็บเข้ามาใน list ของเราแบบนี้นะครับ เราสามารถบรรจุเท่าไหร่ก็ได้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เมื่อบรรจุแล้วเราก็กดถอยออกมาทีหนึ่งนะครับ นี่มันคือถูกบรรจุแล้วนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะแจ้งราคาว่าปัจจุบันนะครับนี่สักครู่นะครับ ปัจจุบันนะครับ ราคาเท่าไหร่นะครับมีการปรับขึ้นเท่าไหร่ยังไงนะครับ เห็นไหมครับ ก็จะบอกราคาของปัจจุบันของวันนี้นะครับ ที่มันวิ่งอยู่ แต่ว่าเนื่องจากตลาดปิดครับ เลยไม่เห็นของจริง ก็เลยเป็นราคาของเมื่อวานนะครับ เราจะใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ อย่างเช่นผมยกตัวอย่างผมเอาหุ้นตัวไหนดีอ่า พี เอช นี่นะครับนะผมก็ใส่ลงไปนะครับ เห็นไหมครับ มันก็ลงมาแล้ว เห็นไหมครับ ก็จะบอกราคาแล้วว่าตลาดเมื่อวานปิดเท่าไหร่ยังไง เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ ราคาปิดเท่าไหร่ยังไง สีเขียวนี่บอกถึงว่า ราคา ปิดสูงกว่าเมื่อวาน เออ อันนี้ยกตัวอย่างเรื่องสีให้ดูก่อนนะครับนี่ สีเขียวแปลว่าราคาปิดสูงกว่าเมื่อวาน นะครับ ถ้าสีเหลืองแสดงว่าราคาเท่ากับเมื่อวาน แปลว่าราคาวันนี้ที่วิ่งอยู่เนี่ยเท่ากับเมื่อวาน นะครับ แต่ถ้าเป็นสีแดงมีตัวไหนสีแดงบ้าง เดี๋ยวผมไปลองหาให้แป๊บหนึ่งนะครับ เอ๊มีหุ้นตัวไหนนอนน่าจะเป็นสีแดง น่าจะเป็นสีแดง เดี๋ยวลองดูนะครับ แดงหรือเปล่าตัวนี้ไม่รู้เหมือนกัน นะครับ ไม่แดงเขียวครับ เออ จะหาหุ้นตัวไหนดีไม่เป็นไรนะครับจำไว้นะว่ามันจะมีทั้งหมดสามสีนะครับสามสี นะครับ สีเขียว นะครับ แปลว่าปิดบวกนะ นะปิดบวกนะครับ สีเหลือง นะครับ แปลว่าราคาเท่ากับเมื่อวานนะครับ แล้วก็สีแดง นะครับ คือราคา ปิดต่ำกว่าเมื่อวานคือติดลบนั่นเองนะครับเออสังเกตไหมครับว่า change นี้มันจะเป็นบวกเห็นไหมฮะ ถ้ามันปิดเป็นสีเหลืองก็คือเสมอตัวไม่มีบวกไม่มีลบเห็นไหมครับ โอเค เราเข้าใจตรง watch กันแล้วนะครับ ต่อไปไปดูคำสั่งต่อไปครับ Q U T E Quote นะครับ นะ Quote นี่คืออะไร Quote นี่คือ หุ้นที่คุณสนใจดูเป็นพิเศษนะครับ หุ้นที่คุณสนใจดูเป็นพิเศษ มันจะโชว์ราคา high และ low อย่างเช่น อ้าว ผมพิมพ์เอาเลย นะครับ เมื่อกี้เราก็เพิ่มมาตัวนี้นะครับ ก็ <coughs> พิมพ์เข้าไป เห็นไหมครับ เอาละคราวนี้มันสำคัญตรงนี้ครับ มันจะมีคำสั่งเกิดขึ้น นะครับ เขาก็จะบอกนะครับ บี อี เอ็ม ราคา เก้าบาท เก้าสิบห้า นะครับ เมื่อวานนะครับ นะมาต่อมาครับ volume นะครับ volume ก็คือจำนวนการเข้าซื้อนะครับ จำนวนการเข้าซื้อไม่ใช่น้อยเลย ห้าสิบห้า ล้านหุ้นนะครับ ไม่ใช่น้อยเลย ไม่น้อยเลยนะครับ ไม่น้อยเลย นะครับ แล้วราคา high เมื่อวาน อยู่นี่ครับ ราคา high คือราคาสูงสุดของเมื่อวานที่มัน selling ขึ้นได้ขึ้นสูงสุดได้นะครับ ก็คือ เก้าจุดเก้าห้า นะครับ แล้วก็ที่สองครับ low ฮะ low low นี่สำคัญ low low คืออะไร low คือราคาเมื่อวานว่าลงต่ำสุดเห็นไหมเห็นสีแดงไหมอ่า เมื่อวานลงต่ำสุดนะครับ อยู่ที่ เก้า บาท นะครับเก้าบาทเจ็ดสิบห้านะครับเก้าบาทเจ็ดสิบห้า เมื่อกี้ผมอ่านผิดนะครับ โทษทีในเรื่องของ ceiling นะครับ ตัวนี้นะฮะ เนี่ย ceiling กับ floor นี่คือราคาที่ เขาคาดการณ์นะครับ แต่ว่ามันมันไปไม่ถึงหรอกครับ มันต้องดูความจริงของหน้านี้ฮะนี่กรอบนี้เลยผมขอวงกลมให้ดู กรอบนี้เท่านั้นนะครับ นี่คือความจริงนะครับ high low และราคา close นะครับ close คือราคาปิดนะครับ ราคาปิดเมื่อวานก็คือ เก้าบาท เก้าสิบห้า นั่นเองนะครับ และก็สุดท้ายนะครับ average นะครับ average คือค่าเฉลี่ยครับ average คือค่าเฉลี่ย ค่าเฉลี่ยก็คือโดยเฉลี่ยแล้วก็อยู่ราคาประมาณ เก้าบาทแปดสิบหก นะครับ แต่ว่ามันปิดที่นี่ครับ นี่ตรงนี้ครับ ปิดตรงนี้ เก้าบาทเก้าสิบห้า นะครับ เอาละต่อมาครับคำสั่งต่อไปที่เราจะดูนะครับทำความเข้าใจกับมันนะครับ เดี๋ยวมาเรียนรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็คือนี่เลยนะครับ มือใหม่ฝึกเทรด เดี๋ยวจะได้เก่งกันทุกคนนะฮะ ไม่ต้องห่วง กรอบนี้นะครับ ดูกรอบนี้เลยนะครับ ข้อแรกเลยครับ bid และ offer ถูกแยกจากกันแบบนี้ครับ นี่คือ bid นี่คือ offer มันคืออะไรนะครับ หลายๆคนงงนะครับ ก็มาดูกัน bid นี่คือฝั่งผู้รอซื้อ แสดงว่าเขายังต้องเขาต้องการซื้อหุ้นนะครับ มีคนรอซื้อ สาม ล้านกว่าหุ้นในราคา เก้าบาทเก้าสิบ เห็นไหมครับ เออ มีคนรอซื้อ สอง ล้านกว่าหุ้นในราคา เก้าบาทแปดสิบห้า เห็นไหมครับ อ่า นี่เขาเรียกว่า bid นะครับ bid bid คือฝั่งผู้รอซื้อ เขาก็จะตั้งราคารอนะครับว่ามีความต้องการซื้อในราคาเนี้ย ถ้าลงมาถึงเขารับซื้อหมดเลยนะครับ นั่นก็คือ volume เขาก็จะบอก volume ว่าเนี่ยมี volume ในการซื้อว่ามีคนสั่งซื้อ volume นี้ราคานี้ volume นี้ราคานี้นะครับ ก็ถ้าเราเป็นคนคีย์เข้าไปด้วยก็จะอยู่ในในกลุ่มพวกนี้แหละนะครับ ต่อมาครับมาดู offer ครับ มาดู offer กัน คราวนี้มาดูฝั่ง offer นะครับ offer คือฝั่งคนขาย คนขายคือคนที่ซื้อไปแล้ว มีหุ้นตัวนี้อยู่ในมือแล้ว ต้องการขายออกครับ มีคนขายนะครับ ราคานี้อยู่ แปด ล้านหุ้น เห็นไหมครับ มีคนมีความต้องการขายราคา สิบ บาทอยู่ เจ็ด ล้านหุ้น สิบ บาท สิบ สตางค์ หก ล้านหุ้น สิบ บาท ยี่สิบ สตางค์ ห้า ล้านหุ้น และ สิบ บาท สามสิบ สตางค์ สาม ล้านหุ้นครับ เห็นไหมครับว่ามีความต้องการขายก็เยอะไม่เยอะพอๆกับฝั่งซื้อเลยทีเดียวนะครับ ดังนั้นหุ้นแบบนี้เขาเรียกว่าไง ซื้อง่ายขายคล่อง เพราะว่ามีคนรอซื้อเยอะเหมือนกันนะครับ ดังนั้นเนี่ยซื้อง่ายขายคล่องไม่ติดมือนะครับ แต่จะขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่ความพึงพอใจของเจ้าของหุ้นนะครับ ว่าซื้อไปเก็บแล้ว ฉันเก็งกำไรฉันได้เท่าไหร่อยากขายเท่าไหร่ก็แล้วแต่นะครับ มามาดูเพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมไม่ค่อยอยากจะให้ดูรายละเอียดเรื่องของ ticker สักเท่าไหร่ แต่ก็สอนนิดหน่อยก็ได้นะครับ จริงๆแล้วมันแทบจะไม่สำคัญเลยมาก มันแค่ดูว่ามีการซื้อหรือการขายมากกว่ากันเท่านั้นเองครับ ไม่มีอะไรนะครับ อ่ะดูอย่างนี้เนี่ยครับ Time Size Volume Change นี่ครับอ่ามาดู ticker กัน ticker บอกอะไรได้บ้าง บอกว่าวันนี้มีกำลังซื้อหรือกำลังขายมากกว่ากันเท่านั้นเอง มันจะวิ่ง real time นะเวลาถ้าเกิดเวลาตลาดเปิดจริงๆตัวนี้จะวิ่งตุ๊บตับตุ๊บตับสลับเดี๋ยวเป็น B เป็น S นะครับ B คือ B U Y นะครับ S นี่คือ S E W L sell นะครับ sell คือขายนะครับเนี่ยที่ S เนี่ยคือขายนะครับ ถ้า B เนี่ยนะครับเนี่ยตัว B เนี่ยนี่คือ buy มีการซื้อนะครับ ซื้อ หนึ่งพัน หุ้นเห็นไหมครับ ซื้อ หนึ่งพัน หุ้นในราคา เก้า บาทกว่านี่มองไม่ค่อยเห็นแล้วเนี่ยนะครับ มันต้องอาจจะต้องอาจจะต้องดูในคอมมันจะเห็นชัดขึ้นนะครับ แต่นี่ผมใช้แท็บเล็ตนะครับในการเปิดให้ดูนะครับ ไม่เป็นไร ก็ให้เข้าใจคร่าวๆก่อนนะครับว่าไซส์คือขนาดว่ามีการซื้อหรือขายนะครับ volume คือจำนวนของผู้ซื้อว่าซื้อหรือขายเท่าไหร่นะครับ price คือราคาที่เขาเลือกซื้อและขายเท่าไหร่นะครับมันก็จะบอกเป็นเวลาว่าอ๋อไซส์นี้มีคนเข้ามาในเวลานี้นะครับ มีการซื้อแต่ไม่บอกชื่อนะครับว่าใครเป็นคนซื้อหรือขายนะครับอ่ะต่อมาครับผม อันนี้ให้ดูนะครับเรื่องของ volume by price นะครับ volume by price คืออะไร คือ volume ในการซื้อและขายนั่นเองนะครับ buy และ sell นั่นเองนะครับ ก็ในช่วงเวลานะครับในช่วงของราคาแต่ละราคาเนี่ยมีคนซื้อมากน้อยแค่ไหนอย่างราคานี้นะครับนี่มีคนซื้อมากน้อยแค่ไหนเห็นไหมครับ ราคาที่คนสนใจมากที่สุดนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาพวกนี้ครับนี่นี่เห็นไหมครับเก้าบาทแปดสิบห้านี่อันนี้คนกำลังแย่งกันซื้อเลยนะครับเนี่ยเหมือนกับน้ำตาลขาดตลาดนะครับ โดดใส่กันน่าดูเนี่ยเห็นไหมฮะนี่คือวิธีการดูแต่ถามว่าสำคัญไหมตรงนี้ไม่สำคัญหรอกครับ ข้ามไปได้เลยนะครับ ก็นะครับไม่ให้ดูส่วนอื่นดีกว่านะครับ นี่ตัวนี้สำคัญกว่าครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวนี้สำคัญ มันเป็นเรื่องของ volume by date นะ by date นี่คือวันนะฮะวัน volume ก็คือ volume ในแต่ละวันที่มีการซื้อเป็นวันแล้วนะ เป็นวันแล้วนะครับ จะดูตัวเลขจากตรงนี้นะฮะ นี่วันที่สองเมื่อวานนะครับนี่วันที่สองเมื่อวาน เห็นไหมครับ วันที่สองเมื่อวานนะครับ close ก็คือราคาปิดตลาดนะครับ ช่อง close นี่นะครับ ราคาปิดตลาด date นี่คือวันนั่นเองนะครับนะครับ แล้วก็มี volume เข้ามาเท่าไหร่ ห้า ล้านกว่า ไอ้ตัวนี้เนี่ยมันบอกอะไรเราได้บ้างนะครับ ตัวนี้สำคัญ ตัวนี้บอกได้ว่าใน volume ในแต่ละวันเนี่ยทำไมมีการซื้อการขายเยอะหรือน้อยแค่ไหน ซึ่งเราสามารถเลื่อนไปดูได้นะครับ อย่างเช่นย้อนอดีตไปดูว่า เอ้ย ในอดีตเป็นไงบ้างหุ้นตัวนี้มีความร้อนแรงไหม ปรากฏว่าพอย้อนอดีตไปดูนะครับ เดือนสี่ เดือนสาม ร้อนแรงทุกวันเห็นไหมครับ ร้อนแรงทุกวัน แสดงว่ายังไงครับ แสดงว่าหุ้นแบบนี้เขาเรียกว่าหุ้นที่คนให้ความสนใจ เป็นหุ้นที่มีfundamental ที่ดี คนถึงให้ความสนใจในการเข้าซื้อและขายเยอะ แล้วที่สำคัญก็คือเรามาดูราคาครับ ไล่ดูย้อนหลังลึกๆให้จนสุดเลยนะ ผมให้ดู เริ่มต้นจากราคาข้างล่างเลยครับเก้าบาทห้าสิบห้านี่ครับ ตัวล่างสุดเลยนะ ผมให้ดูราคาตัวนี้เลยเก้าบาทห้าสิบห้าเห็นไหมครับ มันเคยไปถึง เก้าบาทห้าสิบห้า เมื่อวันที่ สี่ เดือนสาม นะครับ แล้วราคาก็เกิดการร่วงระนาวลงมาเหลือที่ หก บาท เห็นไหมครับ แบบนี้เนี่ย สไตล์ผมเรียกว่า ซื้อของดีตอนข่าวร้าย นะครับ ช่วงน่าจะเป็นโควิดเข้ามาหรือเปล่าช่วงนี้นะครับ ก็เลยราคาร่วงลงไปทันที นะครับ ต่อมานะครับ ผ่านไปเรื่อยๆนะครับ เวลาการเวลาผ่านไป สังเกตนะครับ ราคาก็เริ่มปรับเพดานขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ เป็น เจ็ดบาทยี่สิบ นะครับ ขึ้นไปเรื่อยๆ เอามาดูต่อไป เห็นไหมครับ แล้วมันก็ปรับขึ้นไปต่อ เห็นไหมครับ เนี่ยที่ผมบอกว่าซื้อ ของดีตอนข่าวร้าย แล้วมันก็ เจ็ดบาท แปดบาท เก้าบาท โอ้โห เมื่อกี้ถ้าเมื่อกี้ผมถือตอน หกบาทเป็นไงฮะ กำไรสองเด้ง ระยะเวลาการถือล่ะ อ่า คนก็จะถามว่าระยะเวลาการถือเท่าไหร่ ก็ถ้าผมคุยเมื่อกี้เนี่ยคือช่วงเวลาที่ผมซื้อช่วงนี้แหละนะครับ เนี่ยช่วงนี้แหละ สองช่วงนี้แหละ นะครับ ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ เดือนสาม นะครับ แล้วราคามันกลับไปได้เมื่อไหร่ สิบหก เดือนสี่ แปดบาทห้าสิบ หรือ ยี่ เอ่อ ยี่สิบ เดือนสี่ ระยะเวลาการถือก็ใช้ระยะเวลาประมาณเดือนหนึ่ง เดือนเดียวเองนะ เดือนเดียวเองไม่ถึงด้วย ยี่สิบ ยี่สิบสี่ วัน ยี่สิบ ยี่สิบสี่ วันนะครับ โอ้ยถึงไหม เกือบถึง เออถึงพอดีเลย ประมาณเดือนนึงครับ ตีสักเดือนหนึ่งเฉลี่ยง่ายๆเลย จากราคา หกบาทเจ็ดสิบ ขึ้นมา เก้าบาทยี่สิบ เนี่ย นะครับ ได้กำไรกี่เด้งครับ หกก็เจ็ด แปด เก้า สองบาทกว่านะ สองบาทห้าสิบตังค์ โอ้ไม่น้อยครับ ไม่น้อยนะครับ เอายกตัวอย่างถ้าผมมีสัก หนึ่งแสนหุ้น ขึ้นมาอีกสองเท่าครึ่ง ก็เท่ากับผมได้กำไรสอง เอ่อ สองเด้งเหรอ สองเด้งก็สี่แสน สองเด้งสี่แสน ห้าแสนบาท โอ้ ไม่น้อยเลย นะครับ สองเท่าครึ่งก็คือคิดอย่างนี้เลยครับ ผมมีสองแสนหุ้น อ่ะ คิดอย่างนี้เลยครับ คูณด้วย สองจุดห้า นั่นเอง นะครับ อืม สอง สอง สี่ ห้าแสนพอดีเป๊ะเลยนะครับ อ่า นี่แหละวิธีการคิดนะครับ เห็นไหมครับว่าเราก็สามารถดูย้อนหลังได้ว่าอดีตเนี่ยนะครับ ราคามันเคยเป็นอย่างไร นะครับ แล้วมาถึงปัจจุบันนี้เป็นไงครับ ปัจจุบันนี้เป็นไงบ้างจากจากที่เราเห็นเห็นไหมฮะ จากราคา เก้าบาทยี่สิบ ปัจจุบันขึ้นมาเป็น เก้าบาทหกสิบห้า แสดงว่ามันมีโอกาสเป็นไปได้ว่ามันจะไปต่อถูกไหมครับ อ่า นี่คือมองเป็นแนวโน้มนะครับ เห็นไหม จนปัจจุบันนี้ราคาเท่าไหร่ครับ จากราคานี้นะครับวิ่งขึ้นมานะครับ มีการขยักขยกบ้างนะครับ เก้าบาทเก้าสิบห้า ไปแล้ว นะครับ แสดงว่านี่มีแนวโน้มว่ามันจะขึ้น นี่คือวิธีการดูนะ ใช้ได้กับทุกตัวดูได้นะครับ เช็คได้นะครับ ส่วนเรื่องของอตัวที่ผมเคยแนะนำไปก่อนหน้านี้ก็คือการดูในเรื่องของเว็บไซต์ไปดูเซ็ตนะครับ ไอ้นั่นก็สำคัญนะครับ ดูพื้นฐานก่อนแล้วค่อยมาดูในนี้นะครับ อย่าเพิ่งใจร้อนเงินทองเนี่ยเป็นของหายากนะครับ เออ ดังนั้นถ้าเราไม่รู้จักใช้เนี่ยมันหมดง่ายนะ ซื้อหุ้นเนี่ยนะครับ หลายๆคนบอกว่า สิบเปอร์เซ็นต์ รอด เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ตาย ผมบอกได้เลยนะ มันไม่ใช่ Forex นะ หุ้นประเทศไทยเนี่ย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ตายต่างหากครับ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ รอด นะครับ นั่นแปลว่าอะไรครับ แปลว่าคน ถ้าร้อยคนเนี่ยนะครับ แปดสิบ คนนี่นะครับ จะเจ๊ง นะ ฟังง่ายดีนะครับ ยี่สิบ คนรวย นะครับ เอาละ คราวนี้ผมกำลังจะเปลี่ยนให้พวกคุณเนี่ย อยู่ที่อยู่ในกลุ่ม แปดสิบ เนี่ย ให้มาอยู่ในกลุ่มเนี้ยนะครับ ผมอยากเห็นว่าไอ้ตัวเลขมันจะต้องเปลี่ยนเนี่ย ผมอยากเห็นประเทศไทยมันดีขึ้น นะ ผมอยากเห็นประเทศไทยดีขึ้น ผมอยากให้เป็นแบบนี้ครับ แปดสิบ รอด ยี่สิบ นี่เจ๊ง <laughs> ทำไมผมอยากเห็นแบบนี้ เพราะว่าถ้า แปดสิบ รอดเนี่ย แสดงว่าพวกคุณมีความรู้ นะครับ ยี่สิบ เจ๊งเนี่ยคือไอ้พวกนี้หัวดื้อ หัวรั้น ซื้อด้วยอารมณ์ไม่ยอมศึกษานะครับ เออ ดังนั้นผมอยากให้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ รอด นะครับ ก็มาลองดู ต่อไปครับ <coughs> คำสั่งต่อไปเลย คำว่า bid นะครับ bid bid ด้านบนเลยนะครับ bid เหมือนเดิมครับ bid คือ ราคาซื้อเองเหมือนที่ผมบอกนะครับ เนี่ยครับ มันก็จะบอกหุ้นแต่ละตัว bid offer นะครับ เห็นไหม นะครับ ที่เราสนใจใน watch เนี่ยฮะ คือมันจะบอกในตัวที่เราสนใจในในตัวนี้ใน watch เนี่ยของเราที่เราบันทึกไว้เมื่อกี้ นะครับ พอมากด bid เนี่ยมันก็จะบอก bid และ offer ของตัวหุ้นที่เราสนใจทั้งหมดเลย ใส่เท่าไหร่ก็ได้นะครับ มันก็จะโชว์ขึ้นมา ยี่สิบ ตัวก็ได้ นะครับ เอาละคำสั่งด้านบนเคลียร์แล้วนะครับ มีใครสงสัยบ้าง ticker นี่เหมือนเดิมครับ ไม่ต้องไปดูมัน ไม่มีอะไรครับ ticker เนี่ย เนี่ย ticker เนี่ยเหมือนเดิมครับ ก็จะบอกหุ้นที่ ราคาวิ่งอยู่ณตอนนี้ไม่มีความจำเป็นฮะ รุ่นนี้ ticker เนี่ยคนเล่นส่วนมากเป็นรุ่นอาม่านะ รุ่นอาม่าเขาดูกราฟไม่เป็นอ่ะเขาก็มาดู ticker นะครับ มีการซื้อขาย โอ้ตัวนั้นกำลังซื้อกันเยอะๆเลย รีบเข้ารีบเข้า รีบซื้อ โหเขาต้องมีความร้อนแรง ตัวนั้นกำลัง sell อู้รีบขายรีบขายรีบขายนะครับ เนี่ยรุ่นอาม่าก็จะเป็นแบบประมาณนี้นะครับ อ่าละ ต่อมาเลยนะครับ อันนี้สอนเช้าหน่อยนะ เสียงไม่ค่อยมีนะครับ อ้าวมาดูคำสั่งด้านล่างบ้างครับ เมื่อกี้เราดูข้างบนแล้วนะครับ ข้างล่างนี่จะเห็นไหมครับว่า real time real time นี่คือนี่แหละครับ ด้านบนนะครับ ต่อมาครับคำสั่งที่สองก็คือ buy และ sell นี่ครับ buy และ sell อันนี้คือคำสั่งสำหรับการซื้อขายนะครับอ่าลองกดเข้าไปดูไปเลย แบบนี้ครับ เห็นไหมฮะ จะเข้ามาหน้านี้ทันทีเห็นไหมครับ และด้านบนนะครับ ช่อง buy และ sell นะครับ ก็จะมีคำว่า buy และ sell มันคืออะไร buy คือเรามีความต้องการซื้อหุ้น เราก็กดคลิกที่ buy ถ้า sell คือเรามีความต้องการจะขายหุ้นที่เรามีอยู่ เราก็กด sell นะครับ แล้วทำไงต่อ ก็พิมพ์ชื่อของหุ้นที่เรามีความสนใจลงไปในช่องนี้ครับ เอ้า ยกตัวอย่างให้ดู นี่ อย่างเช่นผมสนใจหุ้นตัวนี้นะครับ ผมกดเข้าไปเลย แบบนี้ครับ เมื่อกดเข้าไปแล้วนะครับ มันก็จะมีคำสั่งรออีก สองสาม ตัวด้านล่างตัวนี้นะครับ อันนี้เป็นอย่าลืมนะนี่เป็นพอร์ต demo นะพอร์ต demo นะครับ ไม่ใช่ของจริงนะนะครับ ถ้าของจริงมันต้องใส่รหัสด้วยนะ รหัส PIN ตรงนี้ด้วยนะครับ แต่ตัวนี้ไม่ต้องใส่นะ มันเป็น demo นะครับอ่าเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ volume นะครับ volume คือจำนวน เราสามารถพิมพ์ได้นะครับ ไม่ต้องไปกดไอตัวเนี้ยไม่ต้องไปกดไอตัวเนี้ยไม่ต้องไปกดไอตัวเนี้ยที่มันให้มาเนี่ยนะครับ ผมว่ากดแล้วมัน เวลาผมกดแล้วผมว่ามันไม่สะดวกเหมือนเราพิมพ์อะว่ากันอย่างนั้นนะนะครับ ผมก็เลยพิมพ์อ่ะสมมุติว่าผมต้องการซื้อสัก หนึ่งพัน หุ้นนะครับร้อยพันอ่ะแค่นี้ก็เรียบร้อยครับ หนึ่งพัน หุ้นกดปิดเลยเห็นไหมฮะกด X เมื่อกี้นะครับกด X ไปเลยนะครับ หนึ่งพัน หุ้น ราคา price นะ price price นี่แปลว่าราคาที่คุณต้องการซื้อเนี่ยต้องการซื้อราคาเท่าไหร่นะครับ มันจะขึ้นราคาตลาดมาให้นะครับ ราคาที่ซื้อเนี่ยตอนนี้ตลาดวิ่งอยู่สองบาทสิบอ่าสมมุตินะ สมมุติเนี่ยไม่ต้องสมมุติหรอกของจริงเลยแหละเอาเห็นเห็นกันเนี่ยนะครับ ราคาตลาดวันนี้นะครับสองบาทสิบตังค์ผมเนี่ยนะครับก็มาดูในตารางนี้ก่อนนะครับ มาดูในตารางตารางเนี่ยฮะตารางนี้นะตารางเนี่ยว่าโอเค มีคนต้องการขายถ้าผมคีย์สองบาทสิบตังค์เนี่ยผมได้ออเดอร์ทันทีเลย แต่ผมกลับมองว่าราคามันแพง ผมอยากได้ถูกกว่านี้ผมก็มามองฝั่งนี้ครับ ฝั่ง bid นะฮะนี่ฮะฝั่งนี้ครับ ผมรับราคาไหนดี เออ อันนี้ก็ซื้อง่าย อันนี้ก็ซื้อง่าย ซื้อตามเขาเลยนะฮะ สองจุดแปด ดีไหม ถูกหน่อยนึง เผื่อมันขึ้นไปสัก สองจุดหนึ่งศูนย์ ก็ได้กำไร สอง สตังค์แล้วนะครับ ผมก็แบบนี้เลยครับ เอาละตั้งเลยนะครับ ก็ สองจุดศูนย์หก เอาเอาราคาเนี้ยนะครับ ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ไม่เสียหายอะไรนะครับ อย่างเงี้ยครับ แล้วก็กดคำสั่งต่อไปเลยครับ นี่ครับ กด buy เลยนะครับ ตรงนี้เลยนะฮะ กด buy เลย มันก็จะรับออเดอร์ของเราเข้าไปรอคิวทันทีนะครับอ่าลองกดเลย เห็นไหมครับ มันก็จะมีการยืนยันให้เราอีกสักรอบหนึ่งนะครับ โดยการบอกว่าโอเค คุณได้มีกฎคำสั่งของ buy หุ้นชื่อ เอ เอ วี volume หนึ่งพัน หุ้น จำนวน price คือราคาที่คุณรับซื้อเนี่ย สองจุดศูนย์หก ถ้ามีคนขายคุณได้แน่นอนนะครับ total นะครับก็คือบอกรวมเกี่ยวกับเรื่องของราคาที่เราต้องจ่ายตังค์จริงนะครับ นั่นแปลว่านี่พอร์ตทดลองเฉยๆนะ แต่ถ้าเป็นของจริงก็จะบอกแบบนี้แหละ เหมือนกันเลยทุกอย่างเลยนะครับ ก็บอกว่าคุณจะต้องจ่ายเงินทั้งหมด สองพันกับหกสิบ บาท ถ้าคุณซื้อตัวนี้ ดังนั้นถ้าคุณไม่มีเงินในพอร์ตคุณซื้อไม่ได้ว่าง่ายๆนะครับ มันก็จะไม่ให้ซื้อนะครับ ตกลงผมก็โอเค confirm เมื่อเรา confirm เราต้องกดตัวนี้นะครับ ถ้าเราไม่เอาเรากด cancel นะครับ ง่ายไหมง่ายมากเลยนะครับ confirm นะครับกดเลยนะครับปั๊ม เห็นไหมครับ มันก็จะเข้ามาอยู่ในส่วนของตัวนี้นะครับ ดูออเดอร์ข้างล่างนะครับข้างล่างข้างล่างนะครับ ตอนแรกผมอยู่ใน buy และ sell ตัวนี้นะ แต่พอผมออเดอร์ปั๊บเนี่ยนะครับ buy และ sell มันออกมาเลยเห็นไหมครับ มาอยู่ในช่องนี้ เขาเรียกว่า folio นะครับ ไอ้ portfolio ตัวนี้นะ folio ตัวนี้นะครับ ก็คือมันจะมีแบ่งแยกด้วยกันอยู่สองฝั่งก็คือ หนึ่ง ดูด้านบนนะฮะ folio แล้วก็ order folio นี่คืออะไรนะครับ มาลองดูกัน folio นะครับ ก็คือถ้าคุณมีหุ้นที่คุณซื้ออยู่แล้วเนี่ย มันจะมาอยู่ในช่องเนี้ยเนี่ยนะครับ มันจะอยู่ในช่องเนี้ยเนี่ยมันจะมาอยู่ในช่องเนี้ยนะครับ บอกถึงข้อแรกเลยครับ หุ้นชื่อหุ้นที่คุณมี volume คือจำนวนกี่หุ้นที่คุณมี ราคานะครับเท่าไหร่นะครับ แล้วก็ราคาตลาด นี่คือสมมุตินะครับผมถ้าผมซื้อ เอ เอ วี เนี่ยนะครับมันก็จะขึ้นอย่างเงี้ยนะยกตัวอย่างให้ดูเลยนะครับ volume หนึ่งพัน หุ้นนะครับ average ก็คือผมซื้อมาราคาเท่าไหร่เมื่อกี้นะครับหนึ่งบาทใช่ไหมเออสองบาทหกตังค์โทษทีจำราคาตัวเองซื้อไม่ได้ สองจุดศูนย์หก มันจะขึ้นแบบนี้ครับ แล้วตลาดนะครับ Market คือตลาด สองจุดหนึ่งศูนย์ เนี่ยมันจะขึ้นแบบนี้ครับ ในช่องนี้นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะครับวิธีการใช้งานเนี่ยก็จะเป็นแบบที่ผมบอกนี่แหละ แต่เนื่องจากว่ามันตลาดมันไม่ได้ real time เนาะก็เลยเอ่อที่มันไม่ real time วันนี้มันคือมันเป็นวันหยุดไง ผมก็เลยไม่ให้ดูดูไม่ได้ก็เลยต้องมาเขียนให้พวกคุณดูนี่แหละนะครับ มันก็จะเป็นทรงเนี้ยนะครับ แล้วถ้าเกิดว่าคุณมาดูที่ order order นี่คือแปลว่าสิ่งที่คุณทำการซื้อและขาย มันจะขึ้นมาโชว์ครับ เห็นไหมฮะ B B แปลว่าอะไรคือ buy แต่ถ้าคุณมีการ sell นะครับ ก็คือมันจะขึ้นเป็นตัวนี้ครับ S นะครับในช่องนี้นะ ในช่องนี้แหละครับ ในช่องไซส์เนี่ยนะครับ มันจะขึ้นเป็น S นะครับ ถ้า B นี่คือ buy นั่นคือคุณมีคำสั่งขอซื้อในราคาที่ สองบาทหกสตางค์นะครับ volume หนึ่งพัน หุ้นนะครับ โอ เอฟ นี่แปลว่ายังไม่ได้อนุมัตินะครับ เป็นการรอคิว เขาบอกถึง status ของคุณว่าคุณได้หรือยัง เออ แล้วดูยังไงว่ามันได้ ถ้าได้แล้วมันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเปลี่ยนเป็น M ครับ หรือที่เรียกว่า match นั่นเองนะ M นี่คือ match นะฮะ ถ้ามีคนซื้อหรือคุณได้ราคาแล้วมันจะ M ถ้ายังไม่มีคนซื้อคุณมันก็ยังเป็น โอ เอฟ อยู่เนี่ยครับ นะครับ โอ เอฟ อยู่นะครับ อ่า โอเค ต่อมาครับคำสั่งอื่นไม่สำคัญแล้วนะครับ ไม่มีอะไรแล้วคำสั่งอื่นด้านล่างเนี่ยสองอันนี้ไม่ต้องไปสนใจเลย คุณไม่ได้ใช้มันหรอกนะครับ มันมีแค่กดออกนะครับ มาแล้วส่วนที่สองเนี่ยตัวนี้เนี่ยนะครับ ใช้ในพอร์ตจริงๆเนี่ยใช้สำหรับการการตั้งค่าให้แจ้งเตือนต่างๆ ซึ่งอ่ะมือใหม่ยังไม่ต้องไปสนใจตรงนี้มาก เพราะรายละเอียดคุณยังไม่ถึงขั้น advance เอาขั้นเริ่มต้นคุณเปิด Streaming Click to Win ใช้ให้เป็นนะครับ ซื้อและขายได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ การใช้งานง่ายๆแค่นี้เองนะครับ และเราจะมาพบกับแจ็คกี้นะครับ แล้วก็คุณนกคุณเกตนะครับ พี่นกเนี่ยจริงๆแล้วเขาชื่อพี่นกนะครับแต่ว่าบางคนชอบเรียกพี่เกตนะครับก็เลยต้องคุยให้ฟังแบบนี้ก่อนเราจะมาเจอกันในคลิปต่อไปนะครับและหวังว่าทุกคนคงจะชื่นชอบนะครับในคลิปที่พวกเราได้ทำกันทุกคลิปเลยเกี่ยวกับการสอนเทรดหุ้นสอนการใช้งาน indicator สอนการใช้งานสตรีมมิ่งและเครื่องมือต่างๆนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับแจ้งเตือนไว้ทุกๆวันผมจะทำคลิปและคุณเกตเนี่ยก็จะทำคลิปใหม่ๆช่วยกันทำทุกวันอย่าลืมนะว่าพวกเราจริงๆแล้วเรามีงานประจำด้วยนะครับก็คือผม มีงานประจำคือผมทำเกี่ยวกับบริษัททำออนไลน์นะครับดังนั้นเนี่ยเราก็พยายามแบ่งเวลาทุกวันนะครับเพื่อให้ความรู้กับทุกคนเนี่ยเพื่อทุกคนเนี่ยสามารถเป็นจากแมงเม่าเป็นเหาฉลามแล้วมีความเก่งขึ้นนะครับสามารถหาเงินได้เองโดยที่ไม่ต้อง เรียกว่าไม่ไม่ต้องเอ่อเสี่ยงอะว่างั้นไม่ไม่ยืนบนความเสี่ยง นะครับให้ทุกคนมีความรู้ในการสร้างเงินถ้าทุกคนมีความรู้แล้วเนี่ยเงินคุณจะหาที่ไหนก็ได้คุณก็จะมีเรื่องของ passive income แล้วคุณก็จะมีความสุขมากขึ้นนั่นเองวันนี้ลากันไปก่อนสวัสดีครับ